เงินกับความสุขเกี่ยวกันหรือไม่ หลายคนบอกว่าผมเลือกความสุขผมไม่เลือกเงิน บางคนบอกว่าถ้าคุณมุมานะหาแต่เงินคุณจะไม่มีความสุข จริงๆอาจจะเป็นความเข้าใจผิดหรือว่าเจตนาที่แปลผิดนะครับ เขาบอกว่าเงินน่ะไม่ใช่ความสุขหรอก แต่ว่ามันช่วยซื้อปัจจัยที่ก่อให้เกิดความสุขได้ เงินซื้อความรักไม่ได้นะฮะ แต่ซื้อเวลาให้คุณได้มีเวลาไปอยู่กับคนที่คุณรักได้ เงินซื้อสุขภาพไม่ได้ แต่ซื้อโภชนาการอาหารดีๆ อาหารคลีนอาหารที่มันเป็นธรรมชาติอาหารที่ออร์แกนิกอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะทำให้เราสามารถที่จะดูแลสุขภาพได้ ซื้อคอร์สเพื่อออกกำลังกายในฟิตเนสจ้างเทรนเนอร์ที่มีความรู้ความสามารถในการที่จะดูแลร่างกายให้กับเรา แล้วก็จ้างนักโภชนาการในการที่จะสามารถสรรหาอาหารที่มันมีคุณค่าครบถ้วนตามความต้องการของร่างกายให้ร่างกายของเรานั้นรู้สึกมีสุขภาพดีได้ ดังนั้นเงินอาจจะไม่ได้ทำให้สุขภาพเราดี แต่เงินช่วยเปลี่ยนเป็นปัจจัยต่างๆให้สุขภาพเราดีนะครับ คนที่ไม่มีเงินอาจจะรู้สึกเครียดแล้วก็แย่นะครับ เพราะว่าเจอปัญหารุมเร้าสิ่งต่างๆ ดังนั้นคนมีเงินมากพอก็มักจะใช้เงินซื้อประสบการณ์ที่มีความหมายในการออกไปเที่ยวออกไปดูออกไปทำสิ่งต่างๆนะครับ ดังนั้นเงินก็อาจจะไม่ใช่ทุกอย่าง แต่ถ้าคุณเข้าใจมัน มันก็ช่วยให้คุณมีทุกอย่างได้ง่ายขึ้น เงินกับความสุขสัมพันธ์กันหรือไม่ พวกเราตอบกันได้เองครับ